สวัสดีครับ ผมช่างวัชครับก่อนมื้อนี้สิส่งลูกค้ากับประกอบกะเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง หน้าไม้ของผมครับที่พ่นโดย สอง เค มื้อนี้มีสองตัวมีพยุงครับพยุงนี่สิติดกับพี่หลายแน่ อีกตัวหนึ่งเป็นไม้มะค่าครับ สำหรับงานเฮาก็เน้นเนียนพ่น สอง เค คือเก่าเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกันครับ ว่าสิโอเคปานใด สำหรับสองตัวนี้ก็แยกกันส่งครับ พยุงนี่เป็นเขมราช สำหรับมะค่านี่ก็สิเป็นหนองคายครับ เป็นหนองคายระยองครับระยอง เพราะว่าหนองคายอีกตัวหนึ่ง ก็ลูกค้าก็รอรับได้เลยครับก็เหลือแค่ประกอบ คือเก่าครับสไตล์ช่างวัชเน้นความเนียนครับ ให้ถูกใจลูกค้า พยุงก็สิได้งามแน่ครับแต่ว่าก็ เรื่องความเนียนก็เฮ็ดให้คือกันแหละครับคือกันทุกตัวงานของเฮา เดี๋ยวประกอบแล้วก็สิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่าได้งานประมาณใด อันนี้เอาคลิปของการ เบิ่ง เฉพาะพันหาอย่างเดียวไปก่อน งานก็สิออกประมาณนี้ครับขอบคุณลูกค้าที่วางใจครับสอบถามกันเข้ามา ทางช่อง YouTube ครับหรือ Facebook วัชราชัยงามเบอร์โทรกับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม แปดครับ งานก็สิประมาณนี้ครับ เฮ็ด มาตรฐานนี่ทุกตัวครับแต่ว่าก็อย่าฟ้าวลูกค้าคันอยากได้งามๆก็บ่ต้องฟ้าวหลาย ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมกันครับก็ฝากช่องน้ำเนื้อครับพี่น้อง สำหรับตัวนี้ก็ มีใส่ยี่ห้อให้นำ เป็น ไม่มีตำหนิครับผมก็เลยจ่อวงกลมใส่ เฮ็ดเป็นชื่อผมเข้าไป ดับเบิลยู ฝาก หน้าไม้สร้างไม้ครับสร้างมือไม้ ก็ เฮ็ดเต็มที่เฮ็ดสุดฝีมือครับ ลูกค้าที่อุดหนุนไปนะก็ รับประกันให้ครับได้ถึกใจแน่นอน เดี๋ยวสำหรับคลิปพันท้ายคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ช่องแล้วก็แจ้งข่าวพี่น้องเข้าไปนำว่าเพื่อผู้ใดอยากได้ปืน หน้าไม้สวยๆงามๆไว้แต่ยิงปลากะ ลองทักเข้ามาเบิ่งนะครับว่าสิมีคิวให้ ยามใด ขอบคุณครับ อีกฝั่งหนึ่งก็สิเป็นประมาณนี้ครับ สองฝั่ง